คุณรู้หรือไม่ สาม เคล็ดลับที่ทำให้สาวเกาหลีมีผิวที่ขาวใสไร้ฝ้าและสุขภาพดี วันนี้นะคะเกดจะมาแชร์เคล็ดลับเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยได้โอกาสค่ะ คุยกับทางบริษัทเกาหลีที่ทำสกินแคร์หลายๆบริษัท แล้วก็มีการคุยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวนะคะของสาวเกาหลีเคล็ดลับคืออะไรทำไมถึงหน้าขาวใสมากๆ แล้วดูสุขภาพดีด้วย เขาบอกเลยนะคะว่าปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วนอกเหนือจากสภาพอากาศที่ไทยเรากับเกาหลีไม่เหมือนกัน ไทยเราค่อนข้างจะร้อนใช่ไหมคะ แดดจ้าร้อน อุณหภูมิสูง แต่เกาหลีเขาจะมีช่วงระยะเวลาที่หนาว แต่อากาศที่เขาเจอคือแห้ง ของแบบนี้ไม่เหมือนกันค่ะ แต่วิธีการดูแลสำคัญที่สุด ซึ่งเมื่อเราเจอสภาพอากาศนะคะ ทุกสภาพอากาศเราต้องอยู่ได้ ผิวเราจะต้องดีได้ เพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ประเทศเกาหลี บางคนก็ทำงานในประเทศอาเซียน เช่นนะคะ อินโดนีเซียวันนี้ที่เกตอยู่อินโดนีเซียก็มีคนเกาหลีบางคนทำงานที่นี่เหมือนกัน ทำงานที่ไทย ทำงานที่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ด้วย ซึ่งเจอปัญหาแดดร้อนแดดจ้าเหมือนกัน แต่เขาบอกเลยนะคะว่า สาม เคล็ดลับตรงนี้จะทำให้ผิวเราดีได้ข้อแรกนะคะ ไม่กัดลอกผิว ไม่ไปทำอะไรต่างๆที่ลอกผิวออกมา เช่นการใช้ เคมีคอลหรือว่าพวกเคมีต่างๆ ลอกผิวครีมลอกผิวต่างๆ พวกนี้จะทำให้ผิวเราบางค่ะ ไวต่อแสง เวลาที่เราเจอแสง ยู วี จัดๆ สิ่งที่จะเกิดคือหน้าแดง ฝ้าขึ้น และจะกลายเป็นฝ้าถาวร เพราะมันกระตุ้นเม็ดสีเมลานินที่อยู่ใต้ผิวเรา ข้อที่สองนะคะ ผิวที่ดีจะต้องมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอด ซึ่งเขาจะให้ความสำคัญมากๆ กับการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ไม่ว่าบริษัทสกินแคร์หลายๆบริษัทเนี่ย วันนี้ก็แชร์เคล็ดลับเลยว่าต้องมีผิวที่ชุ่มชื้น คุณต้องใส่มอยเจอไรเซอร์นะ ต้องให้ผิวเราแข็งแรงจากข้างใน เพราะถ้าเกิดว่าผิวเราไม่ชุ่มชื้น ไม่อิ่มน้ำ มีความแห้งกร้าน แน่นอนแสงแดดพอโดนมามากขึ้น ผิวจะยิ่งกรอบยิ่งแห้ง ริ้วรอยยิ่งขึ้น และกระตุ้นเม็ดสีเมลานินเพิ่มขึ้น กลายเป็นฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ และน่าจะหมองคล้ำด้วย เวลาที่ผิวเราเนี่ยมีมอยเจอไรเซอร์ มีความชุ่มชื้นเยอะๆ จะอิ่มฟู ทาครีม ทาแป้ง ทาบำรุงต่างๆ จะซึมเข้าไปบำรุงได้ลึกถึงข้างใน คือผิวมันจะดีกว่ากันเยอะเลย ซึ่งวิธีการนะคะ ง่ายๆเลย ถ้าจากภายในนะ ก็คือการดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร ส่วนภายนอกเราจะต้องใช้พวกสกินแคร์บำรุงต่างๆ ที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ไม่กัดลอก เขาเน้นเลย ห้ามใช้สารแรง แต่ใช้สิ่งที่ปลอดภัยอ่อนโยนต่อผิวจะดีที่สุด เพราะว่าผิวเราจะอยู่ไประยะยาว เราไม่ทำการรักษา แต่เราจะต้องทำการป้องกัน การป้องกันจะทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะ และเคล็ดลับสุดท้าย เขาบอกเลยเคล็ดลับที่สาม กันแดดค่ะ ไม่ว่ายี่ห้อไหนคุณจะใช้อะไรจะต้องใช้ครีมกันแดด เพราะครีมกันแดดคือตอบโจทย์มากๆ เป็นเกราะคุ้มกันผิวเราจาก ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า สิ่งพวกนี้คือสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยความหมองคล้ำ แล้ววิธีการทาก็สำคัญนะคะ ก็ต้องทาตั้งแต่ตอนเช้าเลย หลังจากล้างหน้าอาบน้ำเสร็จลงเลยสกินแคร์ และตามด้วย ตัวกันแดด ทุกครั้งไม่ว่าเราจะอยู่ในร่มหรืออยู่กลางแจ้งวันฝนตกวันแดดออกต้องทาทุกวันค่ะ และถ้าใครทาซ้ำระหว่างวันได้ยิ่งดีที่สุดนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆของสาวเกาหลีคนเกาหลีทำไมเขาถึงผิวดีขนาดนี้ แล้วเราล่ะจะทำได้ยังไง วันนี้เกดก็อยากแนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เป็นฝ้าถือว่าโชคดีมากๆ คุณต้องรีบป้องกันดีกว่ารักษาแต่ว่าถ้าใครเป็นฝ้าไปแล้ว อ่ะ เราวันนี้เรามีวิธีการมาแนะนำ เป็นชุดดูแลฝ้าจาก KETHY นะคะ สามชิ้น สาม ขั้นตอนง่ายๆ ใช้ได้ทั้งคนที่เป็นฝ้าแล้ว หรือเริ่มเป็นฝ้า หรือยังไม่เป็นฝ้าแต่ต้องการป้องกัน ตัวแรกเลยนะคะ เป็นตัวบำรุงค่ะ ที่สุดของเซรั่มฝ้า หน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ หมองคล้ำเอาอยู่เพราะจะมีตัว อัลฟาอาร์บูติน ตัวนี้ช่วยทำให้ เม็ดสีเมลานินที่อยู่ข้างในเนี่ยค่อยๆจางลง ดูแลตั้งแต่ต้นตอเลยนะคะ มี tranexamic acid กลีซินซอจาด้วย แล้วก็ยังมีตัวที่ไปลด การเกิดเอนไซม์กระตุ้นฝ้า สำคัญมากๆ โดยที่ไม่ทำให้ผิวแห้งกร้าน ก็จะมี saccharide isomerase ที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตัวนี้จะมีโครงสร้างคล้ายกับคาร์โบไฮเดรต ก็คือเป็นลักษณะที่ว่าใกล้เคียงกับพืชเนาะ แล้วก็ใกล้เคียงกับโครงสร้างที่เราจะใช้แล้วไม่แพ้ นอกเหนือจากนั้นคนที่มีปัญหาผิวแสบแดงเวลาออกแดดผิวแพ้ง่าย หรือว่าโดนสารมาแล้ว ตัวนี้จะมีอะลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ช่วยปลอบประโลมเซลล์ผิว ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ และเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว เป็น skin barrier นะคะ ก็คือเป็นเกราะคุ้มกัน ไม่ให้ ยู วี มาทำร้ายเพิ่ม นอกเหนือจากนั้นคนที่มีริ้วรอยก็ตอบโจทย์มากๆ เพราะเราใส่ตัว Wrinkle Fill ด้วย และไฮยาลูรอน ตัวไฮยาลูรอนจะเป็นตัวเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว เพิ่มคอลลาเจนเข้าไปค่ะ โดยเซรั่มตัวนี้ใช้เช้าเย็นนะคะ เกดก็ติดมาด้วยที่อินโดนีเซียแล้วก็ใช้ด้วยนะ เพราะว่าต้องใช้เช้าเย็น อ่า อย่างถ้าเกิดว่าใช้เนี่ยมันจะเป็นหัว dropper อย่างนี้ เกดแนะนำนิดนึงนะคะ ก็หยดออกมาจากข้างในขวดแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูเนื้อกันนิดนึง พอทาเข้าไปแล้วจะซึมไวมากๆ ซึมฟุบเข้าไปบำรุงถึงผิวข้างใน สำหรับคนที่เป็นฝ้าจะรู้สึกเลย บำรุงเนี่ยไม่ได้กองหน้าผิวแต่ซึมเข้าไปบำรุงข้างใน ลดเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวกระชับขึ้น เรียบเนียนขึ้น สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ หลายคนถามแล้วฝ้าจะจางเมื่อไหร่ ประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ เพราะผิวของเราเนี่ยมีการผลัดเซลล์ผิวต้องใช้เวลา ยี่สิบแปด วัน ใช้ตัวนี้ไม่มีสารแรง ไม่ทำให้กัดลอก ไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำนะคะ โดยเซรั่มเป็นตัวบำรุงแล้ว คุณต้องใช้ควบคู่กับการทาครีมกันแดด แนะนำเป็นตัวนี้เลย เพราะเราต้องมีเกราะคุ้มกันนะ จากแสง ยู วี บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิว ตัวนี้เนียนใสมากๆ และสำหรับใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ จะชอบเลย เพราะว่าลูบไปแล้วเนี่ยเข้าได้เลยทุกสีผิวนะคะ โอ้เกดบีบออกมาเยอะมากๆ ต้องขออนุญาตทานะคะ พื้นที่มือก็จะเล็ก <laughs> นิดเดียวเอง นี่เลย ก็จะเนียนใสเลยนะคะ อืม ขอทาสองมือเลย แบบนี้เลยนะคะ โดยที่คุณทาสองข้อนิ้วไม่หนักหน้า ไม่เหนียวระหว่างวัน หน้าไม่เยิ้มเป็นไข่ทอดไข่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ และยังทำให้เบาสบายผิวได้ความเนียนแบบกระจ่างใส นี่เลยค่ะ อ่า พอเราทาหมดไปแล้ว ซึมเข้าไปแล้วนะคะ นี่เลย อ่ะ พอเราทาทับอีกรอบหนึ่ง เพราะครีมออกมาเยอะมากๆ ก็จะเห็นเลยว่าทับไปได้เลย บำรุงได้ทั้งผิวหน้านี่เลยนะคะ ผิวกาย คอเราก็ต้องทาด้วยทั้งหน้าและหลัง เพราะว่าพอโดนแสง ยู วี นอกเหนือจากฝ้าแล้วกระสามารถจะขึ้นได้ ยิ่งวัย สี่สิบ บวก อย่างเกดเองใกล้จะ ห้าสิบ แล้วนะคะ ก็ต้องดูแลทั้งหน้าคอแขนหมดเลย อ่ะจบจากตรงนี้ล้างหน้าก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย กับชุดนี้เซตนี้นะคะ ก็จะมีเซรั่มสบู่ และก็ครีมกันแดดด้วยอยู่ในชุดแบบนี้ ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ